สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงขี้เหล็กกันนะคะ แกงคั่วใส่ปลาย่าง ใส่กะทิ แล้วก็มีขี้เหล็กที่ต้มสุกแล้วนะคะ3 ก้อน ใช้กะทิ1ถ้วยแกง แล้วก็น้ำพริกแกงเผ็ด ใส่กระชายลงไปด้วยนะคะ แล้วก็กะปิ เราเอาทุกอย่างน้ำพริกไปผัดก่อนนะคะ ผัดกับน้ำมันนิดหน่อย แล้วก็ใส่ขี้เหล็กลงไป ใส่กะทิ แล้วก็เครื่องปรุง น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรสนิดหน่อย แล้วก็สุดท้ายก็ใส่ปลาย่าง แล้วก็เติมน้ำกะทิ แล้วชิมรสชาติ อร่อยก็ตามชอบเลย
Dance now, if you want me. Let's start. There's nobody here. Look at how we are. Don't you think we are so perfect pair in every way? I don't wanna feel everything that was meant to be faded. I don't wanna be your friend. I just wanna be your babe. I don't wanna fade away. 'Cause I can't help but sinking underwater. Yeah, 네 눈엔 내가 있어. 아마 넌 날 사랑하고 있어. 그걸 아는 순간 두려워.